สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องชมพู่พรรณพัฒน์อีกเช่นเคยนะคะ นี่เลยนะคะ เราก็จะมารีวิวการแพ็คสินค้าเหมือนเดิมนะคะศูนย์จำหน่ายดีคอนแทคของคุณชมพู่พรรณพัฒน์นะคะ ตอนนี้นะคะทางเรานะคะกำลังจะเร่งนะคะทำการแพ็คสินค้านะคะ พร้อมส่งให้ลูกค้านะคะ ทุกๆบ้านเลยนะคะออเดอร์ทั้งหมดนี้มีลูกค้าสั่งจองแล้วนะคะดีคอนแทคนะคะเป็นวิตามินอาหารเสริมช่วยเรื่องของการฟื้นฟูดวงตาโดยตรงนะคะ นี่เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกค้านะคะที่อยู่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ สั่งจำนวน 4 กล่องชุดใหญ่เลยนะคะ เห็นผลชัดเจนแน่นอนค่ะชุดนี้นะคะ อันนี้นะคะเรากำลังจะเริ่มแพ็คกันแล้วนะคะ ลูกค้าที่มีปัญหาสายตาตาพร่าตามัวนะคะ แพ้แสงแพ้ลมคันตาเคืองตาน้ำตาไหลนะคะ โทรเข้ามาสั่งซื้อดีคอนแทคดูแลดวงตานะคะ กับชมพู่ได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกค้าที่อยู่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ สั่งชุดบำรุง 1 เดือนนะคะ โทรเข้ามาได้เลยค่ะ
ดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี ดีคอนแทค สุดยอดผลิตภัณฑ์ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว สารซานโทฟิลและไคลท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรือง จะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา และสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูดวงตาได้ดีขึ้น ดีคอนแทคช่วยบำรุงดวงตา เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา อาทิ จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนัก ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ ดีคอนแทคช่วยส่งเสริมการมองเห็น ช่วยป้องกันจอตาเสื่อม ลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจก ช่วยรักษาการรับสีของตา ดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วยดีคอนแทค